ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ข้อสองใหญ่ ข้อคี่นะคะ ค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า a ยกกำลังสิบเอ็ดนะคะ ทั้งหมดยกกำลังศูนย์นะคะ ข้อนี้อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดมาเขียนแบบนี้คือเอามาคูณกันเนาะ และอะไรก็ตามนะคะที่คูณศูนย์ย่อมได้ศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังสิบเอ็ดคูณกับศูนย์ อะไรก็ตามคูณศูนย์ได้ศูนย์ก็จะได้เป็น a ยกกำลังศูนย์นะคะ และตามสูตรของเราก็คืออะไรก็ตามยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกบอกว่า c ยกกำลังลบห้าคูณกับ c ยกกำลังหกนะคะ ฐานเดียวกันนำเลขชี้กำลังมา ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ลบห้าบวกหกเป็นหนี้ห้าบาทนะคะ แต่มีตังหกบาท ก็จะได้เป็น c ยกกำลังหนึ่ง นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ c นั่นเอง โอเค ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า สี่ a ยกกำลังลบเก้านะคะ ทั้งหมดคูณกับ สิบสอง a ยกกำลังลบเจ็ด สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวที่ยก ตัวที่มีเลขชี้กำลังนั่นก็คือตัวแปรตัวเดียวนะคะ นั่นก็คือ a ฉะนั้นเราจะทำการดึงตัวเลขมาคูณกันก่อน เพราะตัวเลขไม่ได้ยกกำลังนะคะ เราก็จะเอาสี่มาคูณกับ สิบสอง และนำ ตัวแปรนะคะ ฐานอ๋อขอโทษ a นะคะ ฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะลบเก้าบวกลบเจ็ด ลบเก้าบวกลบเจ็ดเป็นหนี้เก้าบาทเป็นหนี้เพิ่มอีกเจ็ดบาทนะ โอเคสี่คูณสิบสองได้สี่สิบแปดนะคะ ก็จะได้ a เป็นลบสิบหกทีนี้เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังที่เป็นบวก นะคะ อ่ะ ขยับนิดหนึ่งโอเค เราก็จะได้เป็น สี่สิบแปดส่วนด้วย a ยกกำลังสิบหกนั่นเองค่ะ ส่วนข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ตัวเลขถ้าตัดได้ให้ตัดเนาะ ก็จะได้เป็นห้า หนึ่ง ห้า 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 ยี่สิบห้านะคะ ก็จะได้เป็นห้า b ฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ลบกับลบสิบห้าอ่ะ นะ ก็จะได้เป็นลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็นห้า b กำลัง ลบสิบนะคะ ไปบวกกับสิบห้า เป็นหนี้สิบ สิบบาทนะคะ แต่มีตังสิบห้าบาท ก็จะได้เป็นห้า b ยกกำลังห้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ ข้อที่เก้า a ยกกำลังแปดส่วนด้วย a ยกกำลังลบเก้านะคะ ทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งก็เอาลบหนึ่งเข้าไปคูณเนาะ ก็จะได้เป็น a ยกกำลังลบแปดนะคะ ลบจะลบเป็นบวก ก็จะได้เป็น a ยกกำลังเก้า ฉะนั้นทีนี้เราก็ทำให้ a ยกกำลังลบแปดเขียนในรูปของเลขชี้กำลังบวกก็จะได้เป็นข้างบนไม่มีละ ก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย a ยกกำลังแปดคูณด้วย a ยกกำลังเก้านั่นเองค่ะ โอเค อ่าที่รักยังไม่จบนะคะ ข้อนี้มันฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันนะคะ ลบกันยังไม่จบนะ ขอโทษนะคะ ลบกันแล้วก็จะต้องได้ เอ่อ อะไรเอ่ย จริงๆเอามาลบกันเลยก็ได้นะคะ KruAm ทำพลาดไป อ่ะ เขียนแบบนี้แล้ว อ่ะ ก็จะได้เป็นฐานเดียวกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ บวกกันแล้วก็จะได้เป็น a ยกกำลังสิบ เอ่อ สิบหก เอ้ย สิบเจ็ด ใช่ไหม อ่า ก็จะเป็นหนึ่ง a ยกกำลังสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นะ ทำได้หลายรูปแบบเนาะ โอเค ส่วนข้อนี้นะคะ สาม คูณ a คูณ b ยกกำลังลบหก ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดยกกำลังลบสี่ ฉะนั้นเอาลบสี่กระจายเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น สาม ยกกำลังลบสี่ คูณกับ a ยกกำลังลบสี่ ลบเจอลบเป็นบวกได้ b สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ ฉะนั้นทำเลขชี้กำลังที่เป็นลบนะคะ เขียนในรูปของการบวกก็จะได้เป็น b ยกกำลังยี่สิบสี่ ส่วนด้วย สาม ยกกำลังสี่ คูณกับ a ยกกำลังสี่ นั่นเองค่ะ อืม ต่อไป ข้อที่สามสิบสามนะคะ ข้อที่สิบสาม เราก็เอาลบสองเข้าไปคูณนะคะ เราก็จะได้เป็น b ยกกำลังลบหก แล้วก็ c ยกกำลังลบสิบสอง หก สอง สิบสอง หลังจากนั้นเราก็สลับนะคะ อยากให้เป็นบวกก็สลับจากเศษเป็นส่วน สลับส่วนเป็นเศษเนาะ ก็จะได้เป็น c ยกกำลังสิบสอง b กำลังหกค่ะ ต่อไปข้อสิบห้านะคะ สิบห้า ข้อนี้นะคะ ตัวเลขตัดได้ให้ตัดนะ ตัวเลขตัดได้ให้ตัด แปด หนึ่ง แปด แปด สาม นะคะ อันนี้ลบกันนะคะ ก็ครูเขียนให้ดูก็จะได้เป็น สาม บี ขอโทษ สาม เอ สาม เอ สาม เอ สาม นะคะ ไปเจอกับบวกสองเนาะ ลบเจอลบเป็นบวก สาม ไปเจอกับบวกสอง ลบสาม ไปเจอกับบวกสอง ได้ลบหนึ่งนะคะ B ห้า ไปเจอกับ ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ เป็นบวกหนึ่ง ก็จะกลายเป็นหก เนาะ เราก็ไปเร็วไปไหมไม่เร็วนะคะ สาม ลบสามตัวนี้นะคะ อันนี้ฐานเดียวกันหารกันมันจะได้เป็นลบลบสอง ลบเจอลบมันจะกลายเป็นบวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ คำ A ให้ไปอยู่ข้างล่างก็จะได้เป็น สาม บี กำลังหกส่วนด้วย A กำลังหนึ่งนะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ตัดได้ให้ตัด ข้อที่เจ็ดตัวนี้ก็ใช้แม่สองตัดเนาะ สอง อ่ะใช้สีอื่นตัดดีกว่า ใช้เห็นชัด สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบนะคะ สาม สอง หก สาม สาม เก้า ก็จะได้เป็น ห้า ส่วนสองนะคะ ครูขอเอาตัวเลขมาคูณกันนะ เอาวงเล็บแรก นะคะ มาคูณกับวงเล็บที่สองก็จะเหลือสองยกกำลังสามนะ จากนั้น ตัวแปรนะคะ อันนี้ ลบกันได้เลยเนาะ สามลบสองก็จะได้เป็น a a กำลังหนึ่ง b นะคะ b สองไปลบกับสามได้ลบหนึ่ง และก็ c ขอโทษ และก็ a วงเล็บที่สองนะคะ สองไปลบกับสี่นะคะ ก็ได้ลบสอง b สี่ลบสองได้สอง อ่ะ ฉะนั้นตัดกันนะคะ ตัดได้ เนาะ ก็จะได้เป็นห้าส่วนสาม b ตัวนี้ a คูณกัน นำเลขชี้กำลังมา บวกกัน ก็จะได้เป็น a กำลังลบหนึ่ง b ตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ทำกัน b ลบหนึ่งนะคะ ไปเจอกับสอง ก็จะได้ b กำลังหนึ่ง จากนั้นย้าย ลบหนึ่งของ a ลงไปนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า บี ส่วนด้วย สาม เอ นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า ข้อนี้นะ สามารถกระจายเข้าไปก่อนก็ได้นะคะ หรือตัดกันก่อนก็ได้นะคะ KruAm ขอตัดก่อนแล้วกันจะได้ไม่ลืม สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด สอง สามสิบสี่ นะ ก็จะได้เป็น สอง นะคะ คูณกับ a ยกกำลังห้า ส่วนด้วย b ยกกำลังสอง ทีนี้นะคะ อันเนี้ยคูณกัน ขอคูณก่อนเลยแล้วกันนะคะ ลบสองคูณสองก็จะได้เป็น ลบสี่ นะคะ โอเค ทีนี้ทั้งหมดยกกำลังลบสี่นะ ทั้งหมดยกกำลังลบสี่ ฉะนั้นเอาลบสี่กระจายเข้าไป ก็จะได้เป็นสองยกกำลังลบสี่นะคะ คูณกับ a ยกกำลัง ลบยี่สิบ ส่วนด้วย b กำลังลบแปด เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ย้ายตัวลบนะคะ ลงมาข้างล่างให้หมดเลยนะ ไอตัวไหนเป็นบวกก็สลับขึ้นไป ก็จะได้เป็น b ตัวนี้ลบนะคะ ก็ย้ายขึ้นไปเป็นแปด b กำลังแปด ส่วนด้วยสองกำลังสี่ และ a คูณกับ a กำลังยี่สิบค่ะ ข้อนี้เว้นบรรทัดเกิน ต่อไปข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด เราก็เอามาคูณกันเนาะ กระจายเข้ามาคูณกัน ก็จะได้เป็น a ยกกำลังสอง b ยกกำลังสี่ สอง สอง สี่ และสองนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ฉะนั้น สอง ก็ต้องยกกำลังสอง c ก็ต้องยกกำลัง ขอโทษ กำลังหกนะคะ สอง สาม หก ทีนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้แล้วนะคะ ก็จบไว้แค่นี้นะคะ เพราะตัดกันอะไรไม่ได้แล้ว ทุกอย่าง และเลขชี้กำลังก็เป็นบวกอยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ยี่สิบสามค่ะ ตัดได้ให้ตัดนะคะ อันนี้ฐาน ฐานคือ c ลบสอง นี่ก็คือฐาน c ลบสอง ฉะนั้นฐานเดียวกันหารกันนะคะ ก็นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ลบเจอลบเป็นบวก ฉะนั้นก็จะได้เป็น c นะคะ c ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังลบสอง หก ไปเจอกับบวกสี่นะคะ ลบเจอลบเป็นบวก หก ไปเจอกับบวกสี่ก็จะได้เป็นลบสอง เราก็ย้ายเลขชี้กำลังลงข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยสองคูณ c ลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อนี้ขอคูณตัวเลขตัวนี้ก่อนละกันนะคะ เพราะเนื่องจากตัวนี้คูณกันได้นะคะ คูณกันได้ก็จะได้เป็น a กำลังสามนะคะ c กำลังลบสอง b กำลังลบหนึ่ง ส่วนด้วย b กำลังลบสอง a กำลังลบสอง c กำลังสอง ทั้งหมดนะคะ ลบสองคูณสองได้ลบสี่อ่ะหลังจากนั้นเราก็กระจายลบสี่เข้าไปในวงเล็บนะ ก็จะได้เป็น สาม สี่ สิบสอง ได้ลบสิบสอง c นะคะ c ลบเจอลบเป็นบวกได้สี่ สอง แปด b ลบเจอลบเป็นบวกได้บวกสี่ ส่วนด้วย b กำลังลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ก็จะได้เป็นแปด a ลบเจอลบเป็นบวกได้แปด สี่ สอง แปด และ c ลบแปด หลังจากนั้นฐานเดียวกันนะคะนำเลขชี้กำลังมาลบกันนะ a ไปเจอกับลบแปด ฐานเดียวกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะได้อ่ะเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ ย้ายมาตรงนี้ ก็จะได้เป็น a กำลังลบยี่สิบถูกต้องไหมคะสิบสองไปเจอกับลบแปดเป็นลบยี่สิบ b นะคะ b สี่ไปเจอกับลบแปดก็จะได้ b ลบสี่ c นะคะ c ลบเจอลบเป็นบวก ฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก แปดบวกแปดได้สิบหกนะคะ c ได้สิบหก จากนั้นเราก็ย้ายตัวเลขที่เป็นลบลงข้างล่างนะคะ ก็จะได้ c กำลังสิบหกส่วนด้วย a กำลังยี่สิบและ b กำลังสี่นั่นเองค่ะ โอเค จบแล้วนะคะ ไม่ยากเนาะ โอเคค่ะ